สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ ฟอร์ด เฟียสต้าใหม่
คัดแต่ของเด็ดๆ อัปเดตให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นด้วย Hutch Smartphone
สวัสดีค่ะ ออนพัทธีราค่ะ แน่นอนค่ะว่าเห็นหน้าออนเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องพบกับเรื่องราวข่าวคราวของคนบันเทิงที่จะมาอัปเดตกันสดๆร้อนๆในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ เรียกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาสาวจ๋าณัฐฐาวีรนุชกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแววมาว่าตอนนี้เธอกำลังสวมบทบาทใหม่อยู่ค่ะ
เมื่อสาวเซ็กซี่วีเจจาณัฐฐาวีรนุชหันมาเอาดีกับงานเบื้องหลัง ล่าสุดก็กระโดดไปชิมลางเป็นผู้กำกับหนังสั้นเฉลิมพระเกียรติ ส่วนงานเบื้องหน้าสาวจ่าแย้มาว่าซัมเมอร์นี้มีถ่ายเซ็กซี่ให้หนุ่มๆหายคิดถึงแน่นอนค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมงาน แล้วก็เดี๋ยวพอเดือนหน้าเนี่ยก็จะเริ่มเปิดจะเริ่มถ่ายแล้วได้แบบเซ็กซี่มาก
เป็นคุณแม่อีกหนึ่งคนที่เชื่อว่าสัญชาตญาณความเป็นแม่นั้นคือสิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติจริงๆค่ะ เพราะคุณแม่คนสวยอย่างสาวตุ๊กชนกวนันท์ขอร่วมแชร์แบ่งปันประสบการณ์จริงในการเลี้ยงลูกของตนเองมาบอกเล่าให้ฟังค่ะ
จริงๆแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเนี่ยเหรอท้องเพราะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมันไม่ได้เหมือนกับว่าเอาก้อนหินมาใส่ท้องขนาดนั้นไงจิตใต้สำนึกมันก็รู้แหละว่าในนี้มีอีกมนุษย์หนึ่งอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ใส่รองเท้าส้นสูงอ่ะก็เสียวท้องอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเหมาะแล้วก็รู้สึกผิดว่าเราก็เลยอยู่ในภาวะที่ไม่เหมาะสมเราควรจะหยุดบางทีเรากินอาหารครบอยู่แล้วแหละแต่เราอาจจะหลงลืมไปว่าไม่ได้กินปลาไม่ได้กินอะไรเราก็ดูพยายามกินให้มันหลากหลาย
ด้านพระเอกหนุ่มคาสโนวาวีรภาพถึงแม้จะออกมายอมรับว่าสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์นั้นเป็นเพื่อนสาวที่สนิทที่สุดในตอนนี้ แต่ล่าสุดเจ้าตัวยังโดนข่าวลือว่าแอบไปเฝ้าสาวหยกธัญกันถึงกองถ่าย งานนี้เลยขอรีบออกมาแก้ข่าวด่วนค่ะ
ไม่เคยไปเฝ้าน้องหยกที่กองนะครับ อาจจะเป็นช่วงตอนที่หยกก็อาจจะโสดนะครับก็เลยแบบมีประเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เวลาของออนได้หมดลงแล้วค่ะ กลับมาอัปเดตข่าวคราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิงนะคะ ส่วนสำหรับใครที่พลาดการอัปเดตข่าวคราวของคนบันเทิงในรายการทันข่าวบันเทิงเนี่ยนะคะ สามารถไปชมย้อนหลังได้ค่ะที่ Facebook Fanpage ehotnews ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ